สวัสดีค่ะ ตามไปกับ Mameawja วันนี้นะคะ เราพามาตะลุยกรุงในย่านเสาชิงช้า จะพาไปทำบุญไหว้พระทั้งไทยจีนพราหมณ์รวม3ชาติในวันเดียวเลยค่ะ แล้วเราก็จะพาไปกินของอร่อยนะคะ ทั้งคาวทั้งหวาน อิ่มบุญ อิ่มพุง แล้วก็อิ่มใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ลงที่สถานีสามยอดนะคะ ปักหมุดวิวถ่ายรูปเสาชิงช้า เดินตาม GPS มาก็ประมาณ 500-600 เมตรค่ะ ใครสะดวกรถเมล์ รถตุ๊กๆ ก็สามารถนะคะ แต่โดยส่วนตัวนะคะ เราจะชอบเดิน จุดหมายแรกนะคะ ก็คือวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารค่ะ โดยส่วนตัวอีกเหมือนกันนะคะ นอกจากทำบุญไหว้พระแล้วนะคะ เราก็ยังชื่นชอบประติมากรรม แล้วก็ความงามของลายไทย จิตรกรรมฝาผนังที่มีเรื่องราวเล่าต่างๆนะคะ เราใช้เวลาชื่นชมความงามของวัดนะคะ อยู่เกือบ2ชั่วโมงเลยค่ะออกจากวัดสุทัศน์มานะคะ ก็เริ่มสายมากแล้ว เรามาเติมคาเฟอีนเพิ่มพลังงานกันที่ร้านคอร์เนอร์ 144 เลี้ยวซ้ายมาเพียง 130 เมตรเท่านั้นเองนะคะ เราสั่งอเมริกาโน่ส้มนะคะ กินคู่กับเลมอนชีสพาย ทั้งเพิ่มพลังงานทั้งสดชื่น พร้อมลุยต่อเลยค่ะ จากร้านคอร์เนอร์ 144 นะคะ ไปต่อกันที่โบสถ์พราหมณ์ ระยะทางเพียง 100 เมตรเท่านั้นเองค่ะ แต่น่าเสียดายที่เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะ เป็นอีกสถานที่ที่เงียบสงบ แล้วก็องค์เทวะที่ประดิษฐานที่นี่นะคะ มีความงดงามมากๆเลยค่ะ จากโบสถ์พราหมณ์นะคะ เรามาต่อกันที่ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟ ต้องบอกว่ามาซอยนี้นะคะ ต้องวางแผนการกินดีๆเลยค่ะ เพราะว่ามีร้านแนะนำอยู่ในซอยนี้เยอะมากๆ ทั้งคาวแล้วก็หวาน ไม่ว่าจะเป็นร้านนายอ้วนเย็นตาโฟนะคะ ตาชัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ส่วนสายหวานนะคะ ก็มีซอยตี๋โบเกี๊ยะ หรือว่าขนมเบื้องสูตรโบราณนนท์เสาชิงช้านะคะ หรือจะเป็นสายคาเฟ่บิสโตรนะคะ อย่างเช่นบ้านขนมปังขิงนะคะ คือถ้ามาแล้วเนี่ยต้องวางแผนดีๆเลยว่าจะกินอะไร ส่วนเรานะคะวันนี้ตัดสินใจทดลองชิม ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานที่ร้านเย็นๆค่ะ
รายการอาหาร เราสั่งเป็น เย็นตาโฟ ธรรมดา นี่ไงเย็นตาโฟธรรมดา เครื่องเยอะมาก อืม รสชาติโอเคเลยไม่ต้องปรุงก็ได้ โอ้นี่ก็จะมี ย่านของกินเลย ตรงนี้ก็มี ขนมต่อเมื่อกี้เรากินเย็นตาโฟไปแล้ว ตอนแรกเราตั้งใจว่า โอ้ยฝั่งนู้นอะไร เราตั้งใจว่าจะกิน เตี๋ยวสุโขทัยต่อแต่เหมือนจะอิ่มของคาวแล้วเอาของหวานต่อดีกว่า มาร้านนี้ต่อแล้วกัน มีที่นั่งไหม มาแล้วนะคะ ก็จะมีนมสดให้มี เมื่อกี้เราลืมเอา signature เขาเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลเมื่อกี้เราบอกของหวานน้อยจริงๆยูอยากได้อะไรยูก็ใส่เอง แล้วนี่ก็เป็นนมสด ขนมหวานนมสดจ้า โอ้ เดียวก็เต็มเลยเหรอ อืม ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย หวานอยู่แล้ว
อิ่มท้องกันแล้วนะคะ เราก็เดินต่ออีก 230 เมตรค่ะ สำหรับสายมูนะคะ ต้องไม่พลาดที่จะมากราบไหว้ขอพร สะเดาะเคราะห์ขอโชคขอลาภ การงานรุ่งเรืองกันที่ศาลเจ้าพ่อเสือเลยนะคะ ช่วงที่เราไปนะคะ คนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เสียงค่อนข้างดัง เราเลยถ่ายทำมาให้ชมได้แค่เพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ก็มีร้านอาหาร แล้วก็ ขนมนะคะ ที่น่าสนใจอีกหลายร้านเช่นกันนะคะ ปิดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เราไปชิมขนมกัน ที่ร้านเจ้าดังนะคะ มนนมสด จากศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ มายังมนนมสดนะคะ ระยะทางเพียง 400 เมตรเท่านั้นเองนะคะ วันที่เราไปนะคะ จะบอกว่ามี ลูกค้าเต็มร้านเลย แต่ว่าโชคดีก็ยังมีที่นั่งให้เราลองชิม
ปัง ปิ้งเอาเนยกับนมแล้วก็ อันนี้35 บาท ก็คุณ ปังมะนาว
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อิ่มไปกับเราไหมคะ เป็น one day trip ที่จุกจริงๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะยังมีแรงเหลือนะคะ ก็ยังมีอีกหลายสถานที่ให้เราไปชม ไว้รอบหน้านะคะ เราจะพามาเที่ยวอีกค่ะ ใครนะคะอยากรู้ว่าแต่ละร้านเราจ่ายไปเท่าไหร่ ทั้งทริปนะคะ หมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราแชร์ไว้ตรงใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ